กูอยากแซงมันอยู่ในรถคันบ่หั้น แต่ว่ามันก็เป็นลูกหลาน มันขี่ดูหลายจนว่าจื่อเสียงรถมันได้ โอ๊ย มันคือเป็นบ่แข็งแรงจั่งซี้วะ มาเด้อแม่เอียว <laughs> เห็นอั่นซุมดาราเขาไปชายแดนหลายหลายกูก็อยากไปอยู่ สูกูบ่มีเงิน ถ้าได้ไปเฮ็ดแนวจั่งซี้มันก็มีความรู้สึกว่ามันมีความสุขแหม ผู้ใดสิว่าสร้างภาพก็ช่าง
อืม
แต่ว่ากูว่ากูมีความสุขดีว่ะ อุ้ย ให้ร่ำให้รวยเด้อบักหล้า ให้ฮ่างให้มี เป็นภาพหลอนชั่วบางขณะ กูว่าบ่ถูกดอกว่ะ
เดี๋ยวมีตรงโค้งของ
ก็จั่งว่านั่นล่ะ กูก็ แต่ว่าอันนี้กูถึงเล่นอันนี้ล่ะ กูเอามือค้ำไว้จั่งซี้
เออ
เออ บ่ซั้นเราก็ต้องเอากรวดน้ำ เป็นรอนก็ได้ตั่ว คืน นี่ไง <laughs> เออ อุปกรณ์ดี อุปกรณ์เด่น เน้นอุปกรณ์ โอ้ มันต้องเก่งหน้าท้องมันนี่ล่ะ มันสิปวดหลังเด้อนี่ว่า กูบ่ไหวดอกแม่อิ๋ว หนักเติบอยู่ เช่านา พู้นผู้มีความสุข นั่งดิ้งกับส้มปลาอยู่ <laughs> เบิ่งเอานั่นน่ะนะ มีแต่ผู้เฒ่าเฝ้ากันล่ะอยู่เดี๋ยวเนี้ย สมัยนี้ เด็กน้อยเขาหนีหมดดอก เอา คันบ่มีฟิลเตอร์กูบ่ว่าสิถ่ายแม่มเด้รูป <laughs> โอ้ย อยากนอน เสน่ห์ บักจตุรงค์หมกจกมันว่ามันเล่น